สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะพามาพบกับการ ทำแทงค์น้ำนะครับ เป็นแบบปูนนะครับ ขนาด 3,000 ลิตรนะครับ โอเค ก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะวางตำแหน่งนะครับ ขุดหลุม ได้ตำแหน่งแล้วจากนั้นก็จะ เทพื้นข้างล่างนะครับ เป็นปูนนะครับ เทดินนะครับ พอปูนแห้งเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาลงเสานะครับ เสานี้เราจะไปจ้างเขาหล่อขึ้นมานะครับ ที่ร้าน ทำวัสดุก่อสร้างนะครับ ก็จะใช้เหล็ก เกรดที่เราต้องการนะครับ เราจะใช้ใหญ่ เล็กขนาดไหนก็แล้วแต่เรานะครับ เน้นว่า ขอให้ใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเหล็กจะได้รับ น้ำหนักแรง ของน้ำนะครับ 3,000 ลิตรก็ราวๆ3 ตันนะครับ ทางร้านเขาจะมีรถเครน มา อย่างนี้นะครับ สะดวกสบายมากเลย เราก็แค่มาจับวางครับ เสร็จแล้วก็จะถม แล้วก็ อัดปูนครับ รายการต่อไปก็คือจะเป็นเทคานข้างล่างนะครับ เชื่อมเหล็ก ร้อยเหล็กนะครับ เพื่อจะเทคานนะครับ นี่ครับเหล็กเราเลือกเอาเลยนะครับ พอตีแบบเสร็จปุ๊บเทปูนเรียบร้อยครับ นี่คานล่างก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ หนา30นะครับ ต่อไปก็จะมาทำคานบนนะครับ นี่ครับ ก็จะ สกัดเอา หัวเสาให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ความสูงนะครับ เสานี้ หนา 6 นิ้วนะครับ ขนาด ความสูง 3.5 เมตรนะครับ ฝังลงไปพื้นดิน 50 นะครับ ก็จะความสูงของเราก็จะแทงของเราก็จะ 3 เมตรนะครับนี่ครับ ต่อไปก็ทำแบบครับ แบบคานบนครับ พอแบบคานบนเสร็จปุ๊บช่างก็จะ เอาเหล็กขึ้นมา เหล็กนี้เราทำข้างล่างไว้แล้วนะครับ มาประกอบข้างบนครับ นี่ครับ ทำงานอยู่2คนนะครับ ช่าง จากนั้นก็จะมาทำแบบข้างบนด้วยครับ เพื่อจะได้เทปูนครับ ไฟฟ้าที่สวนไม่มีนะครับ ก็จะเป็น เอาเช่าเครื่องปั่นไฟมาครับ ต่อไปช่างก็จะมาเท ช่างใช้มาผสมปูนบนนั่งร้านอย่างนี้เลยนะครับ เทคานบนครับ นะครับพอเสร็จฝั่งหนึ่งก็จะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จะมีลูกมือ คอยช่วยนะครับ ภาพที่ได้นี่คือจากกล้องวงจรปิดที่สวนนะครับพอดีที่สวนมีกล้องวงจรปิดแล้วก็ทำแทงน้ำอยู่ใกล้ๆพอดีก็เลยได้ ใช้ประโยชน์จากวิดีโอจากกล้องนะครับ นี่ก็จะเห็นประมาณมุมอย่างนี้นะครับส่วนหนึ่งครับ ต่อมาคานข้างบนเสร็จก็จะมาเทพื้นนะครับคานข้างบนก็จะหนา30ความหนานะครับ30เหมือนกันแล้วก็ พื้นนี่จะหนา10นะครับ10เซนนะครับนี่พอ เสร็จก็จะมาเทพื้นข้างบนนะครับโดยจะใช้กระแป๋งดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับรอบนี้ ก็จะมีคนหนึ่งผสมปูนข้างล่างนะครับ ช่างก็จะขึ้นมาเททีละกระแป๋งนะครับ ทำค่อนข้างยากนะครับ ต่อมาก็จะ ปาดหน้าครับแต่งตกแต่งนิดหน่อย เหล็กที่เหลือก็จะ ที่เหลือหัวเสาก็จะ เอาไว้นะครับนี่ครับเสร็จแล้วครับ สวยงามครับ ส่วนราคานะครับ ราคาช่างที่แรกช่างบอก นี่ครับบรรยากาศในสวนครับ ราคาช่างขอไป 8,000 นะครับ แต่รู้สึกงานจะยากนิดนึงช่างเลยขออีก 2,000 เป็น 10,000 นะครับแต่เราก็ไม่มีปัญหาครับ นี่ครับเพื่อนก็ได้เอา แทงน้ำมาแล้วนะครับแทง 3,000 ลิตรนะครับไปถังน้ำครับ 3,000 ลิตรมาแล้ว ส่วนค่าของนะครับ หมดไปประมาณหมื่นปลายๆนะครับตีรวมไปประมาณ 20,000 นะครับ เบ็ดเสร็จก็ 30,000 นะครับนี่ เรียบร้อยครับเอาถังขึ้นแทงเรียบร้อย นี่ครับปริมาณน้ำที่ได้ครับความแรงของน้ำนะครับ ความสูงถัง3 เมตรนะครับ นี่เป็นยังไงบ้างครับ ถังก็ 3,000 ลิตรนะครับ สวนนี่สวนอินทผลัมนะครับ ของผมเอง นี่ครับ มีน้ำแล้วครับสบายใจครับ ส่วนทุกคน มีวิธีจัดการน้ำยังไงก็คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับนี่บรรยากาศดีนะครับ ใช้ท่อ2 นิ้วนะครับเดินสายเมน เนี่ย เรียบร้อยครับแบ่งเป็น3โซนครับมีกรองอากาศสวัสดีครับทุกคน